แนะนำมิกเซอร์ Yamaha เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ ถ้าเกิดพูดถึงมิกเซอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่า Yamaha เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งแน่นอน ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับ โรงเรียนสถานที่ราชการห้องจัดเลี้ยงต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น Yamaha เอ็ม จี บอกเลยว่า Yamaha เนี่ยทำถึงมากในตัวของมิกเซอร์อนาล็อก เพราะอะไรนะครับ Yamaha เป็น mix ที่ทนทานมากๆ บางที่ใช้แบบ ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับผมรวมถึงน้ำเสียงนะครับมีความเป็นกลางและรายละเอียดดีมากนะครับมี pre ไมค์ที่ดีทาง Yamaha เขาคิดค้นมานานแล้วนะครับและเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะด้วยชื่อว่า D Pre ก็จะให้เสียงที่ค่อนข้างเคลียร์ชัดนะครับผมมีความ balance ทั้งย่านเบสกลางแหลมเนี่ยมาครบแน่นอน แล้วก็สามารถเร่ง gain ได้เยอะมากๆนะครับและอีกอย่างที่ถูกใจหลายๆ คนก็คือเรื่องของเอฟเฟกตัวนี้ให้เอฟเฟกที่เป็น SPX Effect เป็นเอฟเฟกระดับตำนานที่อยู่ใน mix ตัวใหญ่ๆของ Yamaha เลย รวมๆแล้วเนี่ยก็เป็น mix ที่หาตัวเทียบได้ยากเนาะในราคานี้ทั้งเรื่องฟังก์ชันเอฟเฟกแล้วก็ความทนทานนะครับ โดยที่มิกเซอร์ Yamaha เนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นที่รหัส เอ็ม จี เลขที่ตามท้ายมาอย่างเช่นตัวเนี้ย เอ็ม จี สิบสอง ก็จะเป็น สิบสอง Channel จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ เอ็ม จี ศูนย์หก เอ็ม จี สิบ เอ็ม จี สิบสอง เอ็ม จี สิบหก แล้วก็ เอ็ม จี ยี่สิบ เลย ก็เลือกใช้งานตามจำนวน Input ที่เขามีให้นะครับ ส่วนรหัสตามท้ายที่ตามตัวเลขมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น X เอ็กซ์ ยู เอ็กซ์ ยู เค เนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงนะครับ ถ้าเกิดเป็น เอ็ม จี สิบสอง เฉยๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็แสดงว่ามิกเซอร์รุ่นนั้นเป็นมิกเซอร์เปล่าๆนะครับแต่ถ้าเกิดมีตัว X ก็จะเป็น mix ที่มีเอฟเฟกต์มาให้นะครับแต่ถ้าเกิดเพิ่มตัว U เข้ามานะครับก็จะเพิ่มในส่วนของ ยู เอส บี Interface มาให้นะครับสามารถต่อคอมพิวเตอร์เพื่อเล่นเสียงจากคอมพิวเตอร์หรือว่าบันทึกเสียงลงคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือ เอ็กซ์ ยู เค K เนี่ยย่อมาจากคำว่า knob knob แทน fader แบบนี้นะครับราคาของแต่ละรุ่นใน เอ็ม จี สิบสอง เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันไปตามฟังก์ชันนะครับเริ่มต้นที่ เอ็ม จี สิบสอง ธรรมดาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดขยับขึ้นมานะครับ เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ ยู เนี่ยจะอยู่ราคาที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมซึ่งค่อนข้างต่างกันเยอะมากนะครับส่วนใหญ่คนที่ใช้มิกเซอร์แบบอนาล็อกเนี่ยก็จะใช้ฟังก์ชันที่เป็นเอฟเฟกต์เท่านั้นเนาะจะไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนของฟังก์ชัน ยู เอส บี เท่าไหร่นะครับผมเพราะฉะนั้น Yamaha ก็เลยออกตัวขั้นกลางมานะครับก็เป็น เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ ราคาก็จะถูกกว่าตัว เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ ยู แต่ยังมีเอฟเฟกต์มาให้นะครับโดยที่ราคาของเจ้าตัว เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมแต่ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะพบเห็นได้ยากหน่อยนะครับก็คือ เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ ยู เค มีทั้งฟังก์ชัน ยู เอส บี มีทั้งฟังก์ชัน เอฟเฟกต์ แต่ราคาเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท เท่ากับ เอ็ม จี สิบสอง ธรรมดานะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้า เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ ที่อยู่ตรงนี้กันดีกว่า โดยที่ถ้าเกิดมองเผินๆนะครับเรื่องของสีนั่นเองปกติแล้วเนี่ยมิกเซอร์ Yamaha คาดแถบสีฟ้านะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นสีเทาเข้มแบบนี้นะครับดูดุดันแล้วก็ดู professional ดีนะครับ ตามชื่อเลย เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ จะมีช่อง Input ทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับแบ่งเป็น สี่ ช่องสำหรับเสียบไมโครโฟนอีก สี่ ช่องนะครับเสียบไมโครโฟนก็ได้หรือว่าจะเป็นสัญญาณแบบ stereo in ก็ได้แล้วก็อีก สี่ ช่องที่เป็น stereo in นะครับรวมทั้งหมดแล้วก็จะเป็น สิบสอง ช่องในส่วนของช่องที่เสียบไมค์เนี่ยก็จะมีปุ่มสำหรับกด patch สัญญาณรวมถึงสัญญาณบางแหล่งนะครับที่เข้ามาที่ mix แล้วมีความดังมากเกินไปจนเสียงแตกเนี่ยเราก็สามารถกด patch ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ปุ่มสำหรับตัดความถี่เสียงต่ำด้วยนะครับตรงนี้เวลาที่ใช้ไมค์เนี่ยส่วนใหญ่จะมีเสียงลมพึบพับเข้าไปในไมค์ใช่ไหมให้เรากดปุ่ม High Pass Filter ตรงนี้นะครับเพื่อตัดเสียงพึบพับออกไปนะครับในส่วนต่อมานะครับตรงนี้ก็เป็น gain นะครับซึ่งบอกเลยว่า gain ของ Yamaha เนี่ยหาตัวจับได้ยากนะที่สามารถทำ gain ได้กว้าง wide range ขนาดนี้สามารถรับความดังได้ตั้งแต่เบาๆนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ gain เพื่อ boost ความดังได้มากถึง หกสิบสี่ ดี บี เพราะฉะนั้นไมค์อะไรที่เบาๆ อย่างพวก Shure เอส เอ็ม เจ็ด บี อะไรเงี้ยที่ขับยากๆนะครับไมค์พอดแคสต์ต่างๆ mix ตัวนี้ก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าสามารถเล่น gain ได้เยอะนะครับรวมถึงสัญญาณที่มีความแรงมากๆ ตัวนี้ก็สามารถกด patch สัญญาณได้โดยที่ gain เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ลบหก ดี บี ก็ถือว่าค่อนข้างต่ำมาก สามารถรับความดังได้สูงโดยที่เสียงไม่แตกนั่นแหละ ต่อมาปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันเด่นเลยนะครับของ Mixer Yamaha เอ็ม จี เป็นตัวที่ใช้ควบคุม dynamic ของเสียงให้มีความนิ่งมากขึ้น ใครที่พูดเบาบ้าง พูดดังบ้างนะครับ เสียงมันจะวูบวาบเนาะ เราสามารถใช้ให้เสียงเนี่ยมันมีระดับความดังที่ราบเรียบนะนิ่งๆ ปรับมากก็ยิ่งนิ่งมาก แต่ยิ่งนิ่งมากเนี่ยมันก็ยิ่งบีบมาก บางทีอาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับ ก็ลองปรับดูตามความเหมาะสมของเสียงที่เข้ามานั่นเองครับ ต่อมานะครับปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มสำหรับปรับเสียงใน Channel ไมค์เนี่ยจะมีให้ครบทั้ง สาม band เลยเบสกลางแหลม แต่ถ้าเกิดเป็น Channel ที่เป็น Stereo In นะครับจะมีให้แค่เบสกับแหลมเท่านั้นนะครับ ต่อมา knob สีฟ้าตรงนี้นะครับจะเป็นช่องสำหรับจ่าย aux out นะครับในกรณีที่เอาไปใช้กับงานดนตรี folk song เล็กๆ ต้องมีมอนิเตอร์แยกนะครับเราก็สามารถส่งมอนิเตอร์ไปให้นักดนตรีbalance แยกได้นะครับจากความดังของ พี เอ รวมถึง knob สีขาวตรงนี้เป็น knob สำหรับจ่ายเอฟเฟกหรือว่า aux สองนั่นเองนะครับผมและใน aux หนึ่งของรุ่น เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ เนี่ยจะสามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเป็น Pre หรือ Post Fader นะครับ อันเนี้ยมีประโยชน์มากในงานอีเวนต์เพราะว่าไมค์มันก็จะไม่ถูกเบาไปด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดเราปรับเป็น Post Fader เนี่ยเวลาที่เราเพิ่มลดความดังเสียงตรง Main Fader เนี่ยความดังของมอนิเตอร์ก็จะถูกเพิ่มลดไปตาม fader ของ main ด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ pan นะครับ เราสามารถ pan ซ้ายขวาได้นะครับ มีปุ่มที่เอาไว้เปิดปิดสัญญาณเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ปกติ mix อื่นเนี่ยเขาจะใช้เป็นสัญลักษณ์ mute เนาะก็คือกดปุ๊บแล้วเสียงจะดับ แต่ตัวเนี้ยจะเป็นสลับกันกดปุ๊บ on เสียงก็จะออกมานั่นเอง ตรงนี้เป็น fader นะครับผม fader สำหรับควบคุมความดังเสียงของ channel นี้ และพิเศษอีกนิดนึงในรุ่นของ เอ็ม จี สิบสอง เอ็กซ์ ที่เป็น รุ่นแรกเลยมั้งที่มีการ routing สัญญาณมาให้ เพราะว่าตัวนี้มี bus ที่เป็นกรุ๊ปมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดในเรื่องของ output ต่อไปนะครับ และปุ่มสุดท้ายนะครับก็เป็นปุ่ม พี เอฟ แอล เอาไว้เช็คเสียงผ่านหูฟัง หรือว่าเช็คระดับสัญญาณเสียง มาที่ส่วนของเอฟเฟกกันหน่อยนะครับเอฟเฟกตัวนี้บอกเลยว่าเป็น SPX Effect ซึ่งเอฟเฟกเนี่ยมีความหวานกังวานมากนะครับ ใครที่ซื้อไปร้องคาราโอเกะหรือว่าใช้งานเอฟเฟกหนักๆเนี่ยแนะนำตัวนี้ได้เลย รวมถึงไม่ได้มีแค่เอฟเฟกพวก Reverb Echo อย่างเดียวเนาะเขาจะมีพวก Early Verb Gate Verb Delay Vocal Echo Phaser Chorus Symphonic ตัวนี้นี่เจ๋งมากนะครับสำหรับคนที่แบบเล่นเครื่องสายหรือว่าเป็นเครื่องแบบกีตาร์อยากจะให้เสียงดูมีมิติและดูแบบหนาขึ้นมาก็ใช้ Symphonic ได้นะครับ มี Auto Valve Distortion มี Pitch Change พวกนี้ด้วยเรียกได้ว่าครบเลยนะครับเอฟเฟกในตัว แล้ววิธีการปรับแต่งเอฟเฟกเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ เราสามารถเลือกเบอร์ของเอฟเฟกได้ผ่านทางปุ่มนี้ แล้วก็กดปึ๊กนะก็จะเป็นการเลือกเอฟเฟกนั้นๆ รวมถึงเราสามารถปรับความสั้นยาวหางของเอฟเฟกให้กังวานมากน้อยนะครับ โดยการปรับค่าพารามิเตอร์แค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ one knob เลย ถือว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับ และเราสามารถควบคุมความดังของเอฟเฟกโดยรวมได้โดยการใช้ Effect Return ตรงนี้นะครับผม เราสามารถเปิดปิดเอฟเฟกได้ผ่านการกดปุ่มนี้ง่ายมากๆ ในการควบคุมความดังของเอฟเฟกนะครับ แล้วก็มาดูที่ส่วนของ Output นะครับ Output ของ Mixer ตัวนี้จะมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกัน มาเริ่มกันที่ Main Output ก่อนเลยนะครับ Main Output เนี่ยก็คือช่องต่อที่จะเอาเสียงไปออกลำโพงหลักนั่นแหละนะครับ ก็จะมีทั้งช่อง เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็ช่อง ที เอส เรียกได้ว่าครอบคลุมในการส่งสัญญาณระดับ Pro Audio เนี่ยสบายๆอยู่แล้วนะครับ เราสามารถควบคุมความดังของ Main Output ได้ผ่าน fader สีแดงตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Group Output นะครับผมอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถส่งสัญญาณจาก Channel นะครับ สมมุติว่าเป็นสัญญาณไมโครโฟนเนี่ยมาที่กรุ๊ปได้ด้วยนะครับกรุ๊ปเนี้ยเราสามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่างเนาะ เอาไปแบ่งโซนนะครับ มีลำโพงในห้องแล้วก็นอกห้องใช่ไหม เราสามารถใช้กรุ๊ปเนี่ยเพื่อควบคุมความดังสัญญาณของลำโพงนอกห้องได้นะครับ โดยการ routing สัญญาณมาที่กรุ๊ปเสร็จปุ๊บ จากกรุ๊ปเนี่ยเราก็ต่อออกไปนะครับที่ช่อง group out ตรงนี้นะครับ ไปที่ลำโพงด้านนอกนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้มี aux output ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถใช้ช่องสัญญาณทางด้านนี้ได้นะครับ เอาไปต่อลำโพงมอนิเตอร์บนเวทีนะครับ ให้นักดนตรีให้คนพูดได้ยินเสียงของตัวเอง และช่องสัญญาณสุดท้ายนะครับ ช่องของ monitor out นะครับ หรือว่า headphone นั่นแหละ สองช่องนี้จะทำงานคล้ายๆกันนะครับ headphone เนี่ยเอาไว้ต่อหูฟัง แต่ถ้าเกิดเป็นช่อง monitor out เนี่ยบางทีมิกเซอร์ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในห้องจัดแสดงหรือว่าในห้องสัมมนาเนาะมันจะมีห้องควบคุมเสียงแยกอีกต่างหาก เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าเสียงในห้องจัดแสดงหรือว่าเสียงในห้องหลักเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเขาก็เลยมีช่องที่เอาไว้ต่อลำโพงมอนิเตอร์ในห้องเอาไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสะดวก และสุดท้ายนะครับ mix ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างเหมาะกับสถานการณ์ไหนๆบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับใช้งานง่ายมากทุกอย่างเนี่ยเป็นฟังก์ชัน one knob นะครับเอฟเฟกเนี่ยสามารถปรับได้ในปุ่มพารามิเตอร์ปุ่มเดียวนะครับมีการอธิบายเอฟเฟกชัดเจน รวมถึงคอมเพรสเซอร์เนี่ยที่จริงๆแล้วเนี่ยมีความยากในการใช้งานสูงมากเลยนะใครที่เคยใช้คอมเพรสเซอร์เนี่ยจะมีค่า threshold attack release อะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยมีมาให้ใน knob เดียวเลย ก็ถือว่าใครที่ไม่ค่อยชำนาญในเรื่องเสียงมากเนี่ยก็สามารถใช้ mix ตัวเนี้ยในการใช้งานได้อย่างดีเลยนะครับผมเอาไปใช้งานในห้องสัมมนาติดตั้งห้องเรียน หรือว่าจะเป็นงาน folk song นะครับที่ต้องการ channel เนี่ยประมาณ สิบสอง channel นะครับเสียบไมค์ได้ สี่ ตัวเสียบเครื่องดนตรีได้อีกประมาณ สามสี่ ชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับหรือว่าคนที่จะเอาไปร้องคาราโอเกะที่บ้านนะครับตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์ที่ดีมากหาตัวจับได้ยากนะครับและเรื่องสำคัญนะครับก็คือเรื่องของเสียงนะครับเดี๋ยวเราจะมีทดสอบทั้งเสียงที่ผ่าน mix ตัวนี้นะครับอัดออกมาแล้วจะเป็นเสียงแบบไหนนะครับเพราะว่าแต่ละ mix ก็มี character เป็นของตัวเองเนาะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ character ของเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูกัน
ก็เฮาแค่คนคุย เขาพ้อคนคุยใหม่ ถูกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ ก็เป็นได้แค่คนคุย
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแหน แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงามน้ำใส เป็นลายเรื่อมกระเพื่อมตาม แม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแหน แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใส เป็นลายเรื่อมกระเพื่อมตาม แม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง
โดยรวมแล้วนะในความคิดของผมเนี่ยถ้าเกิดจะซื้อ mix สักตัวเนี่ยผมเลือกเป็น Yamaha แน่นอนนะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ดีมากนะครับแล้วก็ราคาที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับเป็นมาตรฐานโลกแน่นอนนะใครที่อยากจะซื้อแล้วจบนะครับแนะนำ Yamaha ได้เลยนะครับผมใครที่สนใจ mix ตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ เอ ที Pro Sound ของเรานะครับสำหรับวันนี้ เอ ที ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
เอ ที Pro Sound ร้านเครื่องเสียงชื่อดัง สินค้าครบครันทุกแบรนด์ดังต้องมี ลำโพง มิกเซอร์ ไมโครโฟน คุณภาพเสียงดีราคาโดนใจ เอ ที Pro Sound